สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเบิ่งเด้อบัดนี้น้องไก่มาใหม่นะคะพี่น้องเฮ็ดจังไดกับพี่น้องเอ้ยมันลงมันบีบ มันโดดค่ะพี่น้องไก่ตัวผู้เด้อค่ะ ตายแล้วเพิ่งมาเมื่อวานนี่โอ้ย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 อุตส่าห์ต้อนต้อนเขาพี่น้องโอ้ยโดดลงลูกโดดลง น่ารักน่ารักอะโดดลงลูกเย็ดโอเค โอ้ยดีใจจังเลยเนี่ยกดลงแล้วครับโอ้ได้เห็นเพื่อนๆแล้วค่ะโอ้ยน้องหือลูกเอ้ย อากาศดีดีพอมันก็มาขัง เมื่อยแต่เป็นกับพี่น้องเอ้ย น้องไก่ค่ะพี่น้อง อุตส่าห์เปิดประตูให้ มันก็ยังใหม่อยู่ด้วยค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันยังใหม่อยู่ค่ะ เดี๋ยวต้องตัดปีกด้วยค่ะพี่น้องนะคะต้องตัดปีกนะอันนี้อากาศดีดีพี่น้องนะคะอากาศดีมากนะคะพี่น้อง นะคะ อากาศดีดี อีกหน่อยก็ทำสวนแล้วค่ะเห็นไหมเนี่ยดูน้องไก่สิโอ้ยนะคะดูสิน่ารักขนาดไหน เออ ดูดิตัวผู้ค่ะพี่น้องเพิ่งมาเมื่อวานนี้ดูสิเอ้ยไก่พันธุ์เด้อพี่น้องอ้วนขนาดออกไข่หลายหลายยังวะ เออ เอาหวัดดีค่ะมาม่ายังลูกหวัดดีค่ะมาม่าก่อนเร็วหวัดดีค่ะเอาหวัดดีค่ะจิกกี้จิกกี้เร็วโชว์หน่อยเร็วโชว์ FC หน่อยลูกอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนเร็วปกติเขาจะไหว้ป้าเด้ค่ะพี่น้องสวัสดีเด้ นะคะ เวลาจะเอาอะไรให้เขากินเขาดีใจเห็นป้าเลิกงานมาโอ้สงสารเด้ค่ะมันตื่นตัวผู้ค่ะมาใหม่งามๆนะคะ โอ้น้องแจ้น้องแจ้ครับน้องแจ้ หนูไม่ต้องกลัวนะลูกไม่ต้องตกใจนะโอ้ยดูสินะคะ ตัวผู้มันจะขันตะเศร้าเลยพี่น้องไงยังวางเงืดอยู่ดอกเออแล้วเขาก็จักสิเฮ็ดจังไหนเนาะ เอานี้แล้วก็ยังกลับมาอีกจากหนึ่งสองตู่พี่น้องเบิ่งไก่กันเด้อไก่เลี้ยงค่ะ นะคะ น่ารักมากเลยเพราะอากาศดีค่ะพี่น้องนะคะบนนี้อากาศร้อนนะคะอากาศดีอันนี้ก็เริ่มอากาศหนาวแล้วค่ะ นะคะเพราะว่าต้นผลไม้ทั้งนั้นเลยค่ะต้นเชอรี่นะคะพี่น้องนะคะเชอรี่แก๊สนะคะพวกนี้ต้นผลไม้งั้นเลยนะคะต้นนี้เพิ่นหน้าหนาว แล้วต้นแอปเปิลนะคะต้นเปีย ต้นนี้เดี๋ยวมันใหญ่ค่ะพี่น้อง นะคะเนี่ยออกดอกแล้วค่ะพี่น้องเห็นไหมออกใบแล้วค่ะนะคะอันนี้ต้นต้นแอปเปิลนะคะพี่น้องแอปเปิลแล้วก็ต้นเปียน้ำค่ะนะคะ ปลูกไว้นะคะพี่น้องนะช่วงนี้มันมันมันหนาหนาวค่ะนะคะเดี๋ยวยังไงก็จะได้กินอันนี้โอ้ยดกมาตอนไหนเด้อพี่น้องเอ้ยยังวายอยู่ออกดอก อันใบนี้ร่วงใบนี่เต็มเลยเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่านกมากินหมดยังวายอยู่เฮ็ดไว้เพื่อไก่อันนี้ก็เล่านี่หลังคาป่าเป็นคนเฮ็ดเองเด้อค่ะตีเองอันนี้เจอพายุมาอย่างแรงขาเขือหักหมดเลยค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปซ่อมอยู่นะคะเพราะว่าดูสินี่สามปีแล้วค่ะพี่น้องนะคะเฮ็ดเองหมดโอ้ยสายลงสันน้องไก่กูบ่มีผักกินมึงเนี่ย นะคะพี่น้องเดี๋ยวต้องดึงหญ้า เพราะยังไงเพิ่นก็ตัดหญ้าพี่น้องเอ้ย นะคะ เออ มันก็บ่มีอาหารมันบ่มีหญ้ากินเนาะ นะเอาเนี่ยดึงหญ้าให้กินอ่ะลูกอ่ะ อ่ะดึงหญ้าให้กินนะฮะ อึ๊บเพราะว่าเขาจะชอบกินหญ้าเนี่ย มาลูกมาอ่ะกุ๊กไก่อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ น่ะเอากินกินกินอ่ะเขาจะกินหญ้าเห็นบ่คะหญ้าอ่อนนะฮะ หญ้าอ่อนเอออ่ะกินไปลูกมากิน เออ ปานกระต่ายค่ะพี่น้องอยู่นี่แม่เขาจะกิน เออน้องเจมานี่ลูกมาน้องเจมานะ นิดบังสกัดแต่มาก้มก้มก้ม สัตว์ก้มนิดบัง เออเอเถอะ โอ้ยมันหนีตกใจพี่น้องเอ้ยมันมันตกใจเอาเอาหนีหนีก่อนโอเคโอเค เพราะมันตกใจเดี๋ยวมันสินั่นบ่ได้ค่ะพี่น้องมันต้อง นี่ก็ต้นไม้ครับเลี้ยงนกโอ้ยพี่ยังไงแต่มันมักหลายเรื่องนกเขานกอยู่นี่เด้อค่ะพี่น้องอันน่ะยังก็ค่ะมันเขาอยู่ในฝักไข่อยู่ในนี่ค่ะพี่น้องนะคะต้นนี้นะเออเป็นร่มสวยขนาดเลยใบเต็มเด้อพี่น้องต้นอันนี้ไหม สุดยอดได้แพงกับแพงนะคะพี่น้องปลูกมาได้สิบปีพวกนึงแต่ป้าไปอยู่ใหม่ๆเลยนะคะสิบปีได้เท่านี้แหละค่ะพี่น้องตัดกิ่งแล้วนะคะเพราะว่าใบมันจะเยอะมากหน้าร้อนป้าก็จะนั่งนอนเล่นอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องนะคะก็จะปลูกต้นไม้ นะคะปลูกต้นไม้พวกนี้มันช่วงนี้กำลังออกนะคะพี่น้องกำลังแตก ต้องทำสวนนะคะ นี่แหละค่ะ ถึงบอกว่า เมื่อนี้ก็ไปโอ้ยถอยโทรศัพท์อีกแล้วพี่น้องเลย นะคะโอ้ยแต่มัน แทงขาดแคลนอยู่กระไดเฮ็ดเพื่อ YouTube เฮ็ดเพื่อ FC นี่แหละค่ะพี่น้องนะฮะ พูดว่าโอ้ยยังว่าอยู่โอ้ย ดิตูนสัตว์น้องไก่เด้ค่ะพี่น้องเอ้ยยังว่าอยู่เอาชมวิวก่อนไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ชมวิวหลังบ้านไปก่อนนะคะ เพราะว่านี่ป้าเฮ็ดงานเมื่อยค่ะพี่น้องเมื่อยเมื่อยมื้ออื่นก็สิไลฟ์สดค่อยเจอกันเด้อค่ะเด้อนะฮะเอาวางได้ลองเบิ่งเอาคลิปเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องส่วนมาก YouTube มันสิบ่ให้ป้าไลฟ์สดลงไปอันให้ป้าเฮ็ดคลิปนะพี่น้องมันก็มีแต่อ่านี่แหละค่ะมีแต่ให้ไลฟ์สดนะคะมื้อนี้ก็เลยเอาอากาศดีๆนะคะก็เลยดูกันไปก่อนอ่าเจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นางเด้อ นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อค่ะโอ้ยมาเบิ่งข่าวมาเฮ็ดการบ้านเอาไว้ซุ่มหานี่ก็ศูนย์เด้อค่ะพี่น้องโอ้ยแต่เป็นซีรีส์กกอกแม่นซีรีส์สามซีรีส์สี่มันบ่จบคือกูว่าอีหลีตัวล่ะ นะฮะพี่น้อง <laughs> กูเมื่อยดาจนเสียงหายหมดแล้วเจอกันใหม่ค่ะพี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยย้อนหลังเด้อค่ะเด้ออ่าสวัสดีจ้า